ค้นหาพรสวรรค์และแนวทางในการดูแลตัวเองจากรหัสลับบน DNA ได้ 500 กว่ารายการกับโปรแกรมของ Geneus DNA
ร่างกายของเราต้องเสริมวิตามินตัวไหน อาหารที่ควรกินหรือควรเลี่ยงเขาก็มีบอกประเภทและศักยภาพของร่างกายเหมาะกับกีฬาประเภทไหนมีโปรแกรมออกกำลังกายให้เลยนะว่าต้องออกยังไง มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรบ้าง การใช้สกินแคร์ต้องดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษ มันยังมีอีกเยอะเลยนะที่จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะ
หมวดวิตามินเขาบอกว่าให้เดียเพิ่ม B6 B12 ทองแดงและก็แมกนีเซียม คือดีมากเลยนะ เราก็จะได้กินเสริมมันได้อย่างตรงจุดเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
เรามาดูหัวข้อฟิตเนสเขาบอกว่าปอนมีกล้ามเนื้อชนิดกระตุกเร็วเป็นหลัก ก็คือสามารถหดตัวได้เร็วและให้แรงที่มากกว่า ต่อมาเป็น Healthy Weight เขาบอกว่าถ้าปอนจะลดน้ำหนักต้องลด carb คุมแคลแล้วก็ cardio
โมเนี่ยเหมาะกับการออกกำลังกายแบบ endurance โดยในนี้เขาจะมีตัวอย่างการออกกำลังกายที่เหมาะกับร่างกายของโมให้แบบชัดเจน ซึ่งมันบังเอิญมากมันคือกีฬาที่โมเล่นประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งโยคะหรือ weight training
ก็เป็นแนวทางให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเนาะ ได้ค้นพบตัวเองขึ้นเยอะสนุกมากเลยค่ะหมีว่าคุ้มเลยแหละ